และในวันนี้นะผมจะมาล่าโรงงานโดยใช้ฉายากันดีกว่านะครับทุกคนฉายาวันนี้ที่ผมนำเสนอมันคือฉายาที่มีชื่อว่า The Master นะครับผมไอ้ฉายานี้มันหายังไงวะโอเคเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่าฉายานี้น่ะเราจะได้มาด้วยวิธียังไงนะครับผมแล้วกูก็ต้องหาด้วยนะครับผมว่า The Master มันอยู่ไหนแต่ตอนนี้มันไม่โหลดเป็นอะไร The Master นะครับผมก็จะแค่ทำให้ Mastery นะครับผมของอาวุธเนี่ยอะไรก็ได้นะครับผมให้เลเวลมัน max ซะเพียงแค่นั้นนะครับผมเราก็จะได้ฉายา The Master มานั่นเองโอ้โหนี่มันหล่อเท่ดีจริงๆแบบว่าคนที่ฟาร์มอาวุธจน full ไงน้องผมไม่รู้ว่ามันมีอาวุธอะไรในตัวผมที่มัน full นะน่าจะเป็นอันนี้นะครับผม Dark Blade อ่าใช่แล้วนะครับผมอ่าแล้วยามาล่ะยามา full เปล่าไม่ full นะครับผมถือว่าค่อนข้างสุดจัดมากๆแล้วมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าฉายา The Master ในรอบนี้ที่เราล่าโรงงานเนี่ยมันจะได้ของดีหรือเปล่าเอาล่ะนะครับผมตอนนี้ผลก็เกิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอยู่ที่ หนึ่งพัน เมตรว่ะนี่เช็คเลยนะครับผมผมยังเป็นฉายา The Master อยู่นะครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวขอลองไปดูเลยนะฮะเกาะหัวกะโหลกใช่หรือไม่ว้าวเอ้ยเดี๋ยวนะเกิดเกาะอืมเอ็งเห็นอะไรป่ะไหนวะนั่นไง Lawa Bux
บริการระบบกด game pass สุดคุ้มในราคา rate หก ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือเพจอนิเมะดีเฟนเดอร์อ๋ออย่าลืมไก่ตัน Blox Fruits ที่โคตรเฟี้ยวด้วยล่ะ แถมยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate สาม join group สิบห้า วันแล้วซื้อได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป
เกิดอยู่ข้างหน้า และกูเจอเป็นผลแมกมาด้วยนะครับผมเอ้ยถือว่าไม่แย่ไม่แย่อย่างน้อยแล้วครับผมเราก็ได้ผลราคาที่แบบว่าเกินห้าแสนอ่ะเออเอาง่ายๆโอเคเดี๋ยวลองสุ่มดูนะครับผมว่าเราจะได้เป็นของดีกันหรือเปล่าหวังว่าจะได้เป็นของดีนะใช่ป่ะตาเรืองแสงสาม สอง หนึ่งและสุ่มฮึบกูได้มาเป็นเฮ้ยนี่ผลราคาหลักล้านทุกคนอืมถือว่าไม่ไม่เลวนะครับทุกคนกับการใช้ฉายา The Master อันนี้นะฮะทำให้ดวงของเรานั้นเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลโอ้อะไรวะ แมกมานี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีแล้วด้วยโอ้โหเก็บไม่ได้สักผลแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเช็คดวงนะครับผมว่าน่าจะเป็นดวงดีอะไรตอนนี้โรงงานเกิดแล้วนะครับผมแล้วกูไม่รู้ว่ามันเกิดมานานแค่ไหนอืมมัวแต่บ้าเกมอื่นอยู่นะครับทุกคน กูทำการตีด้วยผลแมกมานี่แหละเพราะว่ากูกลัวตีไม่ทันนะครับผมเฮ้ยแล้วมันมาเกิดบ้าปิงอะไรกันตอนนี้อย่านะอย่านะนี่นะครับผมผมยังเป็นฉายา The Master อยู่นั่นเองนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ของดีกันหรือเปล่านะครับผมจากการตีโรงงานนะนะอืมแล้วสาด skill ไป เฮ้ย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 เราจะไม่พลาดแม้แต่วินาทีเดียวในการตีโรงงานโอ้โหเรียบร้อยเลยตีไม่ทันนะครับทุกคนแม่ผมแบบ เอ เอฟ เค เพลินเกินไปเว้ยไม่สามารถที่จะตีโรงงานได้คือ เราจะได้เป็นผลอะไรครับคิดว่าได้ของดีป่ะทุกคน เฮ้ยก็ไม่แย่มากสักเท่าไหร่นะครับผมที่เราได้เป็นผลไอซ์มาแต่บางทีการตีโรงงานนั้นน่ะเราอาจจะได้ผลคิสเนะก็ได้นะเว้ยผลเกิดว่าทุกคนและเพียงอยู่แค่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับผมได้เวลาตามหามันก็อยู่ที่เกาะแห่งนี้นี่แล้วเราเช็คกันด้วยนะฮะว่าผมยังเป็นฉายา The Master อยู่นะฮะผมสุดหล่อเท่เหล่ท่อจริงๆเลยเฮ้ยกูรู้แล้วว่ามันจะอยู่ตรงไหนเฮ้ยอ๋อเหมือนจะไม่ใช่ว่ะเอาอยู่ข้างๆหลังโรงงานแน่ๆเลยเอากูเจอแล้วนะครับผมผลสีขาวๆเฮ้ยผลสโมก โอ้โหอะไรวะรอบนี้เราไม่มีดวงแล้วทุกคนแม่ของกระจอกว่ะของจอกได้ผลสโมกมากูแดกเลยนะครับผมมาดูกันว่าการสุ่มผลของเราอ่ะมันจะได้ของดีหรือเปล่านะฮะทุกคนใช้สโมกบินไปด้วยจะได้ของดีหรือเปล่า กับการสุ่มผลสาม สอง หนึ่งสุ่มไปเลยนะครับผมฉายา The Master เอาดวงมาให้กูซะโอ้โหอะไรวะผลราคาแบบไม่ต่ำกว่าห้าแสนแล้วมันก็ราคาห้าแสนพอดีแบบเป๊ะๆเลยนะครับทุกคน เอ้ยกูต้องทำการแดกแม่งอีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบนี้รู้สึกว่าเราจะไม่มีดวงว่ะแต่ว่ารอบที่แล้วที่เราตีนะครับผมดวงเรามาแบบเยอะมากเอามาแล้วนะครับผมโอ้โหโรงงานเกิดแล้วนะฮะทุกคนแต่ว่ารออีกสามสิบวินะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนผลกันก่อนดีกว่าเพื่อให้เหมาะสมกับการโจมตีโรงงานนะฮะใช้เป็นผลพิษเนี่ยแหละนะครับผมน่าจะหล่อเฟี้ยวและตึงที่สุดแล้วนี่เราเราเช็คด้วยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยผมยังเป็นฉายาเออ The Master อยู่นะครับผมเออฉายาโคตรโหดโคตรตึงไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมีดวงหรือเปล่านะครับทุกคน อือแล้วหวังว่าเราอาจจะได้ของดีนะเออขอของดีหน่อยเออแล้วครั้งที่แล้วนะครับผมที่ผมทำการแลกผลมังกรไปอ่ะมันมีคนคอมเมนต์ว่าพี่ฮะพี่ฮะผลมังกรมันไม่สามารถหาได้แล้วเออใช่ผมก็เพิ่งนึกได้ว่ะทุกคนพอดีเพิ่งจำได้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรรหัสอาคายนวยนะครับผมก็ยังมีผลมังกรเหลืออยู่นะครับก็ยังดีก็ยังดีพอดีก็ลืมไปเลยนะครับผมว่าผลมังกรมันหาไม่ได้แล้วนะฮะทุกคนเราจะตีแบบเชื่องช้าก็ได้นะครับผมในรอบนี้เพราะว่าโรงงานเนี่ยมันต้องใช้เวลาห้านาทีในการ cooldown หายไปนะทำไมผมรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงจังเลยอ่ะหน่วงแท้หน่วงแท้เราจะจบด้วยอะไรดีครับผลพิษนี่แหละผมว่าจบด้วยผลพิษเนี่ยแหละน่าจะดีที่สุดละอืมเปิดหมอกพิษควันเลยโอ้ทำ damage อยู่นะฮะมองไม่เห็นเว้ย โอ้โหแม่งหมอกตัวเองแม่งบังเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอ้ยนี่ฉายา The Master นะครับผมทำให้เราได้ผลพระผลนี้มานะฮะว้าวนี่นี่นี่เช็คชัวร์ได้เลยนะครับผมฉายา The Master เอ้ยไม่ธรรมดานะครับผมกับฉายานี้เรายังได้ของดีอยู่นะฮะทุกคนทำการเก็บเลยผลก็ได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมห้าร้อยเมตรนะฮะผมจะใช้ผลเวนอมในการตามหาผลในครั้งนี้นะครับผมแต่ความเป็นจริงคือกูก็ใช้ดาบในการพุ่งหาอยู่ดีเว้ยอ๋อจะอยู่ฝั่งตรงนู้นอย่าบอกนะว่า Dark Area กูเกลียด Dark Area นะเว้ยส่วนใหญ่แม่งไม่ค่อยให้ของดีๆนะผมถ้าเป็น Dark Area หรือว่าเป็นเกาะ snow วะเออเป็นไปได้สองอย่างว่ะทุกคนอ่ะผมจะไปแบบว่ากึ่งกลางตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วมาลุ้นเอาว่ามันจะเป็นเกาะไหนคือถ้าสมมุติเป็นเกาะ Dark Area กูจะได้เลี้ยวไปทางขวาถ้าเป็น snow จะได้เลี้ยวไปทางซ้ายอ่านั่นแหละนะครับผมก็คือเป็น Dark Area นั่นเอง และนี่เราเช็คฉายากันก่อนนะครับผมฉายา The Master เหมือนเดิมนะฮะไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยและอย่างหนึ่งคือกูจะเปลี่ยนทำไมก่อนเฮ้ยจะเป็นผลอะไรกัน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ยของดีแน่เลยอ่ะหน้าตาผลประหลาดประหลาดเฮ้ยผลฟินิก oh my god ไม่ธรรมดานะครับผมฉายา The Master เราได้เป็นผลฟินิกมาว่ะเฮ้ยค่อนข้างคุ้มค่อนข้างคุ้มเว้ยโอ้โหเก็บไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้โหกู sad เลยกู sad อุตส่าห์เจอผลที่ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าเราเก็บไม่ได้ทำการสุ่มผลกันต่อนะครับผมกับฉายา The Master นะฮะโอ้โห Dark Fruit ว่ะทุกคนรอบนี้นะครับผมผมคิดว่าผมจะใช้ผลฟินิกในการตีโรงงานนั่นเองนะครับผมทำการกินไปเลยเอามัมมัมมัมผมจะใช้ผลนี้นะคิดว่าน่าจะได้ของดีอย่างแน่นอนเว้ยส่วนผล Dark เนี่ยก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะครับผมไม่งั้นมันจะดูดดวงของเราอะนะใกล้จะได้เวลาที่กูจะได้ลองผลฟินิกในการตีโรงงานแล้วไอ้ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมว่าผมใช้ผลฟินิกในการตีโรงงานตั้งแต่ครั้งสุดท้ายตอนไหนอะรอเตรียมรอยิงละเอ้ยถ้าสมมติไฟมันหยุดไปเรื่อยๆมันก็โจมตี damage นี่หว่าเออใช่ผมจำได้เนี่ยเผาไปเรื่อยๆครับผมทุกคน อือแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเสร็จชาติไหน ลองเปลี่ยนร่างดูนะครับผมกลายเป็นแบบร่าง overfull ร่าง overfull คืออะไรวะ อืมใช้ตีก็ลำบากอยู่นะครับผมผลฟินิกกันนี้แปลงร่างกลับคืนใช้หมัดไปก่อนละกันนะครับผมกูกลัวตีไม่ทันแหละเออง่ายๆมีประสบการณ์เยอะแล้วกับการตีโรงงานไม่ทันนะครับผมดังนั้นเราต้องหัดเข็ดบ้างนะฮะโรงงานเลื่อนเหลือ สองหมื่นแปดพัน ใกล้แตกแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาผลฟินิกในการจบนะครับผม แล้วกูจบแบบว่าให้น้ำตามันหยดไปเรื่อยๆด้วยนี่เช็คนะครับผมเรายังเป็นฉายา The Master อยู่นั่นเองและกูได้มาเป็นผลโคตรกระจอกเลยไอ้น้องกูได้มาเป็นผลไอซ์ว่ะโอ้โหอะไรวะโคตรแย่เลยนะครับผมทุกคนฟินิกไม่ชอบผลไอซ์นะครับใช่แล้วกูก็ไม่ชอบด้วยผลเกิดแล้วห้าร้อยเมตรอีกแล้วว่ะกูละเบื่อระยะทางตรงนี้จริงๆเลยเฮ้ยแต่เหมือนมันจะไม่ได้เกิดที่เกาะเดิมนะครับผมมันเกิดอยู่ตรงเกาะเกาะอะไรวะเกาะซอมบี้อ่ะเป็นไปได้สองทางนะครับผมระหว่างเกาะซอมบี้กับเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับทุกคนแต่มีแววว่ามันจะเกิดที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นว่ะลาวาเอาไม่ใช่ว่ะเฮ้ยรอบนี้เกิดที่เกาะซอมบี้หรือว่าเกาะเรือผีนั่นเองนะครับผมเกาะเรือผีวาร์ปมา แล้วเราจะได้เป็นของอะไรนะเรามาเช็คฉายากันก่อนนี่ฉายา The Master นะครับผมเออเราจะต้องได้เป็นของดีอะนะขอร้องเถอะผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณ ต้นนี้ผมคิดว่าต้นนี้แน่ๆเว้ยทุกคนถ้าเราโอ้โห ผมดันมองเห็นก่อนไงเออเสียดายเลยกำลังจะลุ้นเลยนะครับผมว่าเออเราจะได้เป็นผลอะไรอะไรประมาณนั้นเอ้ยสุ่มผลได้หรือเปล่าสุ่มได้เปล่าสุ่มได้เปล่าไม่ได้นะครับผมอีกยี่สิบหกนาทีจากการที่เราตามหาผลไปอะนะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในมือของผมแล้วผมจะทำการแดกแล้วก็เอาไปโจมตีโรงงานซะเออฟันเลยแล้วก็ skill X ตามด้วย skill C นะครับผมน่าจะปั่นได้อยู่โอเคปั่นได้ถือว่าดีถือว่าดี แต่ก็คงอาจจะไม่ได้ดีที่สุดมากขนาดนั้นนะครับทุกคนผมรู้สึกว่า skill X เนี่ยมันเป็นอะไรที่ขัดจังหวะมากๆเลยนะคือแบบว่าหลังจากที่เรากดจับมันเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราจะไม่สามารถโจมตีอะไรต่อได้เลยมาดูกันว่าเราจะได้เป็นผลอะไรนะครับผมขอผลดีๆกันหน่อยก็แล้วกันนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมยังเป็นฉายา The Master อยู่นะครับผมเออฉายาสุดหล่อเท่ที่วัยรุ่นดวงดีเขาใช้กันนะนะแล้วจบด้วย skill V หล่อๆไปเลยครับผม ของเทพอะไรน้องรู้สึกว่ารอบนี้เราไม่ค่อยมีดวงเลยว่ะทุกคนเออดวงเราอย่างตูดเลยว่ะดวงเราหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ โอเคเราลองสุ่มผลนะครับผมว่าเราจะได้เป็นผลอะไรนะบอกว่าอาจจะอืมเอ้ยเฮ้ยโอ้ my god กูบอกแล้วเฮ้ยของดีโอ้ my god ไม่ธรรมดานะครับผมเออคือแบบว่าหลังจากที่เราใช้ฉายา The Master นะฮะหลังจากนั้นเราก็ดวงดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นผลพระผลฟินิกนะครับผมจนตอนนี้กูได้เป็นผลเวนอมมาโอ้โห เก็บได้หรือเปล่าเก็บได้นะครับผมดีมากกูจะได้เอาไปไว้ trade ผลนะครับทุกคนเยี่ยมเยี่ยมเลยมาครับผมผลเกิดแล้วรอบนี้เกิดตั้งแปดร้อยกว่าเมตรเลยว่ะซึ่งโคตรดีนะครับผมเกิดไกลๆเนี่ยกูชอบยิ่งเป็นพันเมตรเนี่ยกู love เลยอ๋อค้างค้างอะไรวะ เอารู้สึกเกมมันหน่วงๆอย่างเงี้ยอะไรอ่ะนั่นแม่งไม่โหลดด้วยอย่าหลุดนะเออเดี๋ยวนะอ๋ออย่าบอกนะว่าเป็นเกาะด้านหลังตรงนี้เหรอไม่รู้ขอให้มันใช่ ไม่ใช่วะทุกคนเกาะอะไรวะคือร้อนครึ่งเย็นเหรอเอ๊ะหรือว่าเป็นเกาะ snow โอเคเกาะ snow ไม่ใช่ครึ่งร้อนครึ่งเย็นนี่แหละนะครับผมชัวร์ป้าบเอาล่ะนะครับผมเรามาเช็คกันหน่อยละกันนะว่าฉายาตอนนี้คือผมคือฉายา The Master แบบตัวโอ้ โอ้ยยังพูดไม่จบเลยเจอผลแล้วนะครับผมเอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเอ้ยผลแสงเอ้ยเราถือว่าเจอของดีอยู่นะครับผมผมไม่ได้เจอของแย่เลยนะเออจริงๆทุกคนเออใช้ได้ใช้ได้กูแดกแม่งเลยนะครับผมหนูจะใช้ผลแสงนี่นี่แหละในการโจมตีโรงงาน เฮ้ยเอ้ยกูเป็นไรวะเน็ตกระจอกโรงงานเกิดแล้วว่ะไม่รู้ว่าเกิดนานแล้วหรือยังนะครับผมแต่ว่าเราก็จะใช้ผลแฝงในการโจมตีนี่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 เช็คได้เลยนะครับผมว่าผมยังเป็นฉายา The Master อยู่นะครับผมมาดูกันว่ากูจะดวงดีหรือเปล่านะครับทุกคนแล้ว และ skill กูโอ้โหกู ping อีกแล้ว ยัง ping ไม่หายเลยว่ะอะไรมันจะ ping นานขนาดนี้วะมันนานเกินพวกขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเถอะขอหน่อยจบเลยแล้วกันนะครับผมแม่งนานเกินไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมผลที่ได้มาล่องหนนะฮะอืมผลล่องหนผลใหม่ใน Blox Fruits นะครับผมล้อเล่นมันคือผลแฟนนี่เองผมสุ่มผลได้หรือเปล่าอ่ะถ้าสุ่มได้นะครับผมขอผลดีๆเลยเหมือนรอบที่แล้วโอ้โหอีกยี่สิบหกนาทีโอเคครับผมแม่งนานจัสเลยนะครับผมรอบนี้นะครับผมตีโรงงานได้ผลที่โคตรกระจอกมากนะฮะผมจะไม่แดกนะครับผมแต่กูจะ drop ทิ้งเอาไว้ตรงนี้และกูจะออกจากเซิร์ฟซะ ผลเกินแล้วนะครับผมสี่ร้อยเมตรนะฮะทุกคนเอ้สถานที่ตรงนั้นน่าจะเป็นผมว่าน่าจะต้องเป็น green zone นะครับผมสถานที่ใกล้ๆแบบนี้นะฮะและ green zone เนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ให้ของดีกับผมมากมายสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเอ้ยผมรู้สึกว่าฉายานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดวงดีมากเลยนะไม่เชื่อก็ไปลองใช้กันดูนะครับผมใครแบบว่าได้ผลอะไรดีๆนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับทุกคนอ๋อ น่าจะอยู่ประมาณต้นไม้ตรงนี้กูเจอแล้วนะครับผมกูไม่น่าชมมันเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่กูได้มานะครับผมเราสุ่มผลกันได้หรือยังวะผมคิดว่าน่าจะสุ่มได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจัดมาแบบเบิ่มเบิ่มตึ้มโอ้โห flame fruit กูว่ารอบนี้นะครับผมดวงอาจจะหมดแล้วก็ได้นะทุกคนดวงกับการตีโรงงานกูไม่ค่อยคาดหวังแล้วนะครับผมหลังจากที่เราตามหาผลและสุ่มผลไปเกิดแล้วนะครับผมโรงงานและตอนนี้เนี่ยผมมีผลไฟด้วยผมจะใช้ผลไฟในการโจมตีโรงงานก็แล้วกันให้ดวงของผมนั้นมันร้อนแรงดั่งไฟนะครับทุกคนมาแล้วนี่ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเอ๊ะหรือว่าผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็นผลสปริงในการโจมตีดีวะเออน่าลองนะครับผมแต่ว่ากูไม่ลองหรอกมีแต่คนบ้านะครับผมเออใช้ผลสปริงในการโจมตีและแน่นอนกูกำลังจะเป็นคนบ้าคนนั้นนะครับผมมาแล้วผลสปริง อืมอืม damage สอง skill นะครับผมเท่ากับหนึ่ง skill ของผลไฟอะทุกคน อ่า skill สุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูกันว่ากูจะได้เป็นผลอะไรสามสอง What the hell นี่มันคือผลที่กูเพิ่งจะลบทิ้งไปนี่หว่าโอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับในครั้งนี้กูไปและ see you again ค่อนข้างที่จะดวงดีมากๆเลยนะครับผมฉายา The Master